เฟื่องฟ้าแสงมณียินดีต้อนรับนะคะ เฟื่องฟ้าแสงมณีแคมปิ้งเฮาส์สาขาวังวนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ลูกค้าแสงมณีเนี่ยนะครับเฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทเนี่ยมีสองที่ใช่ไหมครับ
สองที่ค่ะ
สองที่คือลูกค้าแบบไหนคือจะต้องเป็นเป็นข้างล่างลูกไหนจะแบบไหนแล้วก็จะต้องอ่าไปอยู่เฟื่องฟ้าแสงมณีข้างบน ข้างล่างคืออะไรข้างบนคืออะไร
ที่ ที่เฟสหนึ่งนะคะ ครั้งแรกที่ซื้อไว้อะก็เหมาะสำหรับเด็กๆวัยรุ่นค่ะ มันจะมีของเล่นเยอะ มันมีแบบรถ เอ ที วี แล้วก็มีล่องเรือ มีสนามยิงปืน มีอะไรอย่างนี้สำหรับเด็กๆอะค่ะ ที่เขาชอบมันสนุกสนานมีของเล่นเยอะ มีสไลเดอร์ก็หลายตัว อย่างเงี้ยสไลเดอร์ก็สูงมากเลยอะ แต่ถ้าเป็นมาที่สาขาสองในที่ที่วังวนเนี่ย เออคุณแม่ก็เน้นที่พวกอายุมากหน่อยอะวัยคุณแม่เนี่ย <laughs> ต้องมาอยู่แบบมันสงบและอากาศก็ดี แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นน้ำก็ได้ พักผ่อนสมองการละเล่นอะไรสมวัยของคุณแม่กันอะสงบดีก็ต้องมาทางนี้ แล้วมันก็ใกล้บ้านกลางที่จะไปดูตัวผีเสื้อ แล้วก็ขึ้นเขาพะเนินทุ่งอะค่ะ มันใกล้แล้ว พักที่แม่นี่วิ่งไปสักสิบห้านาทีก็จะถึงตรงนี้ละ
อืม
ถึงพะเนินทุ่งแล้วจ้ะ
เขาพะเนินทุ่ง
แล้วก็บ้านกลางก็อยู่ใกล้ที่คุณแม่อยู่แล้วอะค่ะ
อืมก็คือว่าใครอยากเป็นวัยเอ่อสายวัยรุ่นสาย extreme สายสนุกสายกีฬาต่างๆทั้งหลายคนเยอะๆเฮฮาปาร์ตี้
คนเยอะๆสี่ร้อยกว่าคนน่ะอยู่นู่นแหละ
โอเคอยู่ข้างล่างได้เลยเฟื่องฟ้าแสงมณีสาขาหนึ่ง
ค่ะ สาขาหนึ่ง
แล้วก็สาขาสองก็คือคนรักความสงบ
<laughs> ใช่
อ่ารักความสงบชอบ fishing ใช่ไหม
ใช่
ตกปลาแล้วก็สายกางเต็นท์
ว่า ค่ะกางเต็นท์ได้เยอะเลย
อ่า แล้วก็ใกล้ๆกับอ่าวนอุทยาน
ของบ้านกลางแล้วก็ไปพะเนินทุ่งเนี่ย คุณแม่ก็อยู่ใกล้ๆเอ่ออุทยานนี่แหละค่ะ ที่ที่สาขาสองเนี่ยอยู่ใกล้ๆอุทยานเนี่ย เดี๋ยวมาแล้วก็จะชอบไวๆคุณแม่เนี่ย มีร้องเพลงมีคาราโอเกะแล้วก็อ่ะเรื่องเบาๆสมองอ่ะ <laughs> ค่ะมีสระว่ายน้ำสระก็ไม่ใหญ่โตถึงขนาดนู้นสระเราพอดีพอดีสำหรับวัยอย่างคุณแม่เนี่ย
<laughs> สระว่ายน้ำพร้อมเสร็จ โอเค